รถครอบครัวขวัญใจคนไทยผมมี สอง รุ่นย่อยมาให้นำเสนอนะสำหรับคันแรกเป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว Legender ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่น โล กับอีกคันหนึ่งนะครับเป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด จี อาร์ Sport ตัวท็อปขับ สี่ เหมือนกันคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ ราคาคันดำนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับตัว จี อาร์ Sport นะครับต่างกันแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น กับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น คันที่คันดำนะคันนี้ก็จะไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential เรียบร้อยนะครับ ตัวด้านล้อแม็กนะครับ คันนี้จะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ คันนี้ดิสเบรกมีไม้ครบทั้ง สี่ ล้อ ในส่วนของด้านกระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัวมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับ ในส่วนของด้านภายในตัวนี้นะครับ ภายในคันนี้จะได้มาเป็นภายในสีดำนะครับ ตัดด้วยสีครีมแบบนี้นะครับ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Air Auto เกียร์ออโต้เรียบร้อยนะ คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับนะคันนี้นะครับด้านหน้าจอนะเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีน เก้า นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ พามาดูกันสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะตัวนี้นะครับ มีไฟ ambient light ให้ด้วยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ แล้วก็ด้านนี้ได้มาเป็นเบาะหนัง สาม หมอนนะครับ เป็นเบาะหนังสี two-tone เหมือนกันนะครับ คันนี้เฉพาะรุ่นย่อยในตัว สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับเท่านั้นนะจะได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีแบบนี้นะครับด้านหลังตัวนี้ไฟท้ายนะครับเป็นแบบไฟท้าย Full แอล อี ดี เต็มระบบเลย ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential Sensor ด้านท้าย สี่ ตำแหน่งมีกล้องมองหลังให้แล้วครบนะคันนี้ประตูท้ายนะครับก็จะมี Kick Sensor ให้นะครับ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้นะภายในสวยมีแอร์หลังให้ทั้ง สาม ตอนเลยนะคันนี้นะครับในส่วนของฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับก็จะได้มาเป็นตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มาพร้อม multifunction เป็น Adaptive Cruise Control แจ้งเตือนระบบออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชน คันนี้เลขไมล์อยู่ สองหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะครับ คันนี้มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ Push Start นะ หรือว่าจะเป็นตัวเปิดฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าจากด้านตรงนี้ได้นะครับ กระจกนะครับเป็นออโต้สี่บานเลยนะ มี central lock ให้แล้วครบๆ ไฟ ambient light มีมาให้พร้อมเลย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ใครสนใจนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาท สนใจติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มาในส่วนของคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว จี อาร์ Sport ตัวท็อปสุดอีกแล้วขับ สี่ นะ ได้มาเป็นสีขาวมุกด้วย ป้ายแดงนะครับนะ ออกห้างอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็บวกเงินจากค่าสีอีก สองหมื่น บาทนะคันนี้ไฟหน้า Full แอล อี ดี เหมือนกันนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันให้ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential เหมือนกัน จะมีโลโก้ด้านหน้า จี อาร์ Sport มาให้ครบๆนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่ากระจังด้านหน้าจะแตกต่างจากตัว Legender เล็กน้อยนะครับ ตัวด้านล้อแม็กนะ คันนี้จะได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาเหมือนกัน จากตัวนี้จะรมดำมาให้ แล้วก็คาลิเปอร์ตัวนี้จะเป็นของตัว จี อาร์ Sport เลยนะ เส้นสายโครเมียมมีให้ครบเลยคันนี้นะครับนะ แล้วก็มือเปิดตัวนี้ จะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้มาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ Keyless มี Blind Spot Sensor ที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยทั้ง สอง ตัวรุ่นย่อยเลยคันนี้นะครับด้านภายในตัวนี้ออปชันนะ ภายในจะได้มาเป็นเบาะหนังผสมหนังกลับปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีโลโก้ จี อาร์ Sport ให้แล้วครบนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพรมพวงมาลัยหรือว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชนมีมาให้ครบนะเลขไมล์คันนี้อยู่ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับและในส่วนของ push start นะตัวนี้ก็จะเป็น push start ของ จี อาร์ Sport ด้วยนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเหมือนกัน Air Auto Gear Auto ลำโพง เจ บี แอล รอบคันถึง สิบเอ็ด จุดเลย รับรองนะครับ คันนี้ว่าเสียงไพเราะแน่นอนนะ เกียร์ออโต้ด้านตัวเกียร์นะครับ จะได้มาเป็นลาย Kevlar สวยๆ แบบนี้เลย มีโหมดการขับขี่ สาม โหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport ให้แล้วครบนะ คันนี้ในส่วนของด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาเป็นตัวเบาะหนังผสมหนังกลับเหมือนกันนะครับ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นเอกลักษณ์ของตัว จี อาร์ Sport เลยนะ ใครที่อยากได้ไว้ครอบครองสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้ต้องบอกราคาไม่แพงนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นตัว หกสิบ ปีโตโยต้าด้วย คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม ไฟท้าย Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง ห้า ตำแหน่ง แล้วก็มีตัว kick sensor ให้ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่ สาม นะ เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลาม มีมาให้เหมือนกัน มาพร้อม rack หลังคาด้านบนเลย ใครที่สนใจนะครับอยากได้ไว้คันนี้นะครับ ราคาเสนอขายเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาทเท่านั้น สนใจนะครับ คันไหนติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ